เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ เวลาเราวางทัพพีแช่น้ำนะคะ จะไหลจมไปในน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทัพพีหรือตะหลิวนะคะ วันนี้ยายแมวมีทางออกและวิธีแก้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ ปัญหานี้ก็เกิดกับทุกบ้านแล้วก็บ่อยๆนะคะ วันนี้ยายแมวก็มีวิธีแนะนำมาฝากกับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการวางตะหลิวหรือทัพพีนะคะ แล้วไหลลงไปในน้ำนะคะ บางที่ก็อาจจะจมบางที่ก็ไม่จมนะคะ วันนี้ยายแมวมีทางแก้แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ วัสดุในวันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ หาง่ายค่ะ ยางค่ะ หนังยางรัดแกงทั่วไปนะคะ ใช้เพียงเส้นเดียวนะคะ ไม่ต้องลงทุนมากมายนะคะ เส้นเดียวก็เอาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำค่ะ เพียงแค่เรานำยางนะคะ มารัดบริเวณนี้เลยค่ะ บริเวณที่เราจะให้ตะหลิวหรือทัพพีเราไม่จมลงไปนะคะ แล้วก็วางไปแบบนี้ค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายใช่ไหมคะ นี่เป็นทางแก้อีกทางหรือทางเลือกให้กับเพื่อนๆอีกทางนะคะ ในการป้องกันตะหลิวหรือทัพพีของเราไหลลงไปในน้ำนะคะ เมื่อลงไปในน้ำก็ทำให้หยิบจับยากนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆอีกทางนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ ทางออกและทางแก้ไม่ยากค่ะ